เอ๊ะอาจารย์วีระผมอยากทราบว่าระยะเวลา1กัลป์เนี่ยมันยาวนานเท่าไหร่ครับ
หนึ่งกัปหรือหนึ่งกันเนี่ยหลานๆจะเอาแบบไหนล่ะ จะเอาแบบวิทยาศาสตร์ หรือจะเอาแบบตามคติพราหมณ์นะถ้าเอาแบบวิทยาศาสตร์เนี่ย 4,500 ล้านปี แต่ถ้าเกิดเอาตามคติพราหมณ์ต้องอย่างนี้ เมื่อพระพรหมสร้างโลก สร้างเสร็จแล้วก็ไปบรรทมหลับ ช่วงเวลาที่พระพรหมผู้สร้างโลกบรรทมหลับ แล้วก็ตื่น ช่วงเวลานั้นเนี่ยเรียกว่า 1 วันพรหมโลก หรือเท่ากับ1กัปหรือ1กันนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เมื่อพระพรหมตื่นขึ้นมาโลกก็สลาย แตกดับ แล้วพระพรหมสร้างโลกขึ้นมาใหม่ แล้วก็ไปบรรทม เมื่อตื่นขึ้นมาโลกก็แตกดับ ทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้ เรียกว่า1กัปหรือ1กัน จะเห็นว่าโลกที่หลานๆอยู่ คุณผู้ชมอยู่เนี่ยนะครับ มันเปราะบางเหลือเกิน1วันของพรหมโลกเท่ากับเวลาที่ยาวนานของโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโลกของเราเนี่ยไม่คงทนเลยนะเปราะบางมาก อายุของโลกตั้งแต่กำเนิดจนแตกดับแต่ละครั้งเนี่ยเท่ากับ1วันของพรหมโลกเท่านั้นเอง แล้วแต่ละกัปแต่ละกันก็จะมีพระเจ้ามาบังเกิดไม่เท่ากัน ขณะนี้เราอยู่ในภัทรกัปหรือว่ากัปที่5จะต้องมีพระเจ้ามากำเนิด5พระองค์ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเป็นยังไงล่ะ ถ้าเป็นกัปที่1เรียกว่าสารกัปพระเจ้ามาบังเกิด1องค์ ถ้าเป็นกัปที่2หรือกันที่2คือมันทกัป พระเจ้ามาบังเกิด2พระองค์ กัปที่3หรือวรกัปพระเจ้ามาบังเกิด3พระองค์ กัปที่4คือสารมันทกัปพระเจ้ามาบังเกิด4พระองค์ เราอยู่ในยุคภัทรกัป หรือว่ากัปที่5จะมีพระเจ้ามาบังเกิด5พระองค์ ขณะนี้พระเจ้ามาบังเกิดในภัทรกัป4พระองค์เรียบร้อยแล้ว พระเจ้าองค์สุดท้ายที่มาบังเกิดคือเจ้าชายสิทธัตถะหรือสมณะโคดม ต่อไปในอนาคตจะมีพระศรีอริยะเมตไตรมาบังเกิดเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่5ในภัทรกัปเมื่อสิ้นพระศาสนาของพระศรีอริยะเมตไตรก็หมายความว่าภัทรกัปก็จบสิ้นโลก หลังจากนั้นพระพรหมก็จะมาสร้างโลกใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเวียนว่ายตายเกิดในลักษณะแบบนี้1วันของพรหมโลกคือ1กัปหรือ1กันของโลกมนุษย์ ที่มีระยะเวลายาวนานมาก ถ้าหลานๆอยากรู้เรื่อง1กัป1กันในรายละเอียด ในหนังสือการ์ตูน ในหนังสือกามนิตฉบับ cartoon เล่มนี้มีข้อความตอนท้ายว่าวันใหม่แห่งพรหมโลกเกิดขึ้นอีกครั้งหรือเรียกว่า1 กัป แต่จิตของกามนิตดับสิ้นหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดไปแล้ว สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วสัปดาห์หน้ามาพบกับรายการดีๆอย่างนี้ได้อีก สวัสดีครับ